สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราพามาชม เจ้า TS 4002 FB นะครับหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับผม นะครับ ก็รุ่นนี้นะครับอยู่ที่ราคา 24,500 บาทนะครับตัวนี้ ทำงาน นะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ทรานซิสเตอร์นะครับ ท่อละ20คู่นะครับ2ท่อก็40คู่ ก็ capacitor นะครับ หรือ C ก็มี8ลูกก็ 80,000 ฟารัดนะครับ 80,000 ไมโครฟารัดนะครับตัวนี้ ก็ balance input นะครับ ตัวนี้ balance input นี้จะมี soft input นะครับตัวนี้คือ ในแบบว่าไง แบบไฟดับ หรือว่า กระทันชิด ไฟดับกระทันหันโดยเราไม่ต้องไปวิ่งไปปิด power amp นะครับก็คือการทำงานมันคือ เสียงมันจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเสียงจะดังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตัวนี้ balance ตัวนี้ ก็จะมี ป้องกันลำโพงนะครับใช้รีเลย์30 แอมป์4ตัวนะครับก็ซีกละ60 แอมป์นะครับ ตัวนี้ หม้อแปลงก็ขนาด30 แอมป์ครับขนาดกัน2ลูกนะครับก็ พันเองครับทางร้านพันเองครับหม้อแปลงนะครับนี่นะครับ ก็ท่านไหนสนใจก็กิ้งก้างมาได้ครับผม ตัวนี้ ก็บอร์ดนะครับบอร์ดก็จะเป็นบอร์ด bridge ฮับเลอร์นะครับจาก Soundcheck Audio นะครับตัวนี้ คือทุกอย่างครับดีไซน์จาก Soundcheck Audio ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงขนาน ชุด supply balance input นะครับ คือในแท่นของ TS จะเป็นใช้ของSoundcheck Audio ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ ก็ ดูหน้าตากันไปก่อนนะครับเปิดเสียงไม่ได้เพราะดึกแล้ววันนี้ครับ5 ทุ่มกว่าแล้วจะเที่ยงคืน5 ทุ่มครึ่งแล้วครับนี่ นะครับ สวยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม